รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดดีแล้วทำความดีงามให้โลกนี้พวกเรามาคิดไปก้าวไปร่วมแรงร่วมใจ ใจเดียวกันให้มันดี สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดด้วยหัวใจโลกน่าอยู่ขึ้นกว่านี้ เริ่มต้นที่เมืองของความคิดดี คิดดีแลนด์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ช่วงนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ ติดตามคุณแม่ประดับโกมุทเจ้าของตลาดบางขุนศรีไปร่วมพิธีนมัสการพระเจ้า มอบถวายอาคารคุณแม่ประดับโกมุทอนุสรณ์หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี โรงเรียนผดุงราษฎร์ค่ะ ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ขอพระพรจากเบื้องบนลงมาสู่ใจข้าล้นเหมือนลำธาร ของทุกสิ่งที่ข้าได้มีอยู่พระองค์ทรงเป็นผู้ประทาน โมทนาพระคุณพระเยซู บทเพลงร้องเชิดชูถวาย ข้ายืนอยู่บนศิลามั่นคงคือพระองค์ผู้รักมากมาย
ท่านศาสนาจารย์ดรเสวยใจศรีมาลาผู้ประกอบพิธี ท่านดรลือชัยชูนาคาศึกษาธิการจังหวัดพิษณุโลก คุณแม่ประดับโกมุต และก็พร้อมด้วยคณะญาติญาติ คณะกรรมการบริหารโรงเรียน ผู้บริหารโรงเรียนเอกชนจังหวัดพิษณุโลก ผู้แทนผู้ปกครอง ผู้มีเกียรติและนักเรียนทุกๆคน วันนี้ถือเป็นวันประวัติศาสตร์อีกวันหนึ่งของโรงเรียนผดุงราษฎร์ ที่จะต้องบันทึกไว้ ในสมุดหมายเหตุรายวันของโรงเรียนผดุงราษฎร์ ว่าได้มีพิธีนมัสการพระเจ้ามอบถวายอาคารและพิธีเปิดใช้อาคารอเนกประสงค์ หรืออาคารคุณแม่ประดับโกมุตอนุสรณ์หนึ่งร้อยยี่สิบปีผดุงราษฎร์ในวันนี้ สืบเนื่องจากในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง โรงเรียนผดุงราษฎร์ได้มีวาระในการก่อตั้งครบหนึ่งร้อยยี่สิบปี โรงเรียนได้จัดนมัสการขอบคุณพระเจ้า และก็ตั้งเป้าหมายว่าจะสร้างอาคารอเนกประสงค์เพื่อเป็นอนุสรณ์ในโอกาสครบรอบหนึ่งร้อยยี่สิบปี ซึ่งในการจัดนมัสการเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นั่นเอง เราก็ได้รับเกียรติจากคุณแม่ประดับโกมุต ซึ่งท่านเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนผดุงนารี เมื่อประมาณปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ช่วงนั้นแหละครับ ประมาณนั้น หรือ แปดสิบ กว่าปีที่แล้ว ท่านก็ได้มาร่วมงาน ท่านก็บอกว่าท่านเป็นศิษย์เก่าผดุงนารี ซึ่งผดุงนารีต่อมาก็ยุบรวมกับผดุงราษฎร์ก็เป็นผดุงราษฎร์นะครับ โดยสมัยท่านพระอาจในประมาณปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ก็ได้มีการยุบรวมผดุงนารีกับผดุงราษฎร์ และคุณแม่ก็ไม่ได้มาเรียนที่ผดุงราษฎร์นะ แต่ท่านเรียนผดุงนารี แต่ท่านรู้ว่าผดุงนารีมาเรียนกับผดุงราษฎร์ ท่านก็บอกว่ามีอะไรที่พอจะช่วยได้บอกนะ เราก็เรียนให้ท่านว่าเรากำลังจะก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์ เพื่อใช้กิจกรรมในด้านกีฬาและกิจกรรมอื่นๆของโรงเรียน เพราะทุกครั้งที่เราจัดกิจกรรม เราจะต้อง เช่าหาเต็นท์มาลงจำนวนมาก ซึ่งก็ไม่สะดวกหลายๆอย่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการ จัดกิจกรรมจัดกีฬา ท่านก็ถามว่าจะใช้งบเท่าไหร่ เราก็ตอบว่าประมาณ สามล้านบาท หลังจากนั้นโรงเรียนก็ได้ดำเนินการออกแบบขออนุญาตต่อมูลนิธิสภาคริสตจักรแห่งประเทศไทยในฐานะผู้รับอนุญาตโรงเรียน และก็เนื่องจากที่ดินส่วนหนึ่งเป็นของกรมธนารักษ์ เราก็ได้ดำเนินการขออนุญาตต่อกรมธนารักษ์ โดยมีคุณสิทธิพรวีรกรรมนะ เป็นผู้ออกแบบ และก็คุณโสพล พันเพชรเป็นวิศวกร และก็คุณพิษณุพลสวัสดิ์เป็นสถาปนิก จนกระทั่ง ในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับการประสานจากคุณแม่ประดับโกมุทว่า ท่านจะมามอบเงินให้โรงเรียนในตอนนั้นท่านก็แจ้งว่า สามล้านบาท ในวันที่ สิบสอง สิงหา พวกเราก็รู้สึกตื่นเต้นดีใจมากนะครับ ได้ วันนั้นเป็นวันที่มีการประชุมคณะกรรมการบริหารโรงเรียนด้วย ผมก็เลยถือโอกาสนั้นขออนุญาตต่อคณะกรรมการบริหารโรงเรียน และขออนุญาตต่อคุณแม่ว่าขออนุญาตใช้ชื่อว่าอาคารคุณแม่ประดับโกมุท วงเล็บอนุสรณ์ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีผดุงราษฎร์
ขอบคุณพระเจ้าที่องค์พระเจ้าทรงโปรดประทานแม่ประดับโกมุท ให้มีใจในการมอบถวาย และทำให้เกิดอาคารนี้ขึ้นมา ขอพระเจ้าอวยพรท่านและครอบครัว ให้สิ่งท่านทำเกิดประโยชน์สูงสุดต่อไป และที่ถวายเกียรติยศแด่พระเจ้า อำนวยอวยพรและครูอาจารย์ทุกคนในการใช้อาคารนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด การประดับโกมุทนี้ไว้กับพระเจ้า ให้เป็นที่ถวายพระเกียรติยศแด่พระองค์ มีสิ่งใดที่พระเจ้าต้องการเพิ่มเติมขอพระเจ้าเพิ่มเติม สรรเสริญและขอบพระคุณเจ้าที่อาคารประดับโกมุทนี้จะเป็นศักดิ์ศรีสง่าราศีของพระเจ้า และเป็นแหล่งการสร้างคนที่เจริญเติบโตขึ้นสูงสุด และเป็นอนาคตที่ดีของชาติสืบไป จึงขอมอบถวายอาคารนี้ไว้กับพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
ก่อนอื่นต้อง กราบขอบพระคุณ คุณแม่ประดับโกมุท เป็นอย่างสูงยิ่ง
ท่านประธานบริหาร ท่านผู้บริหาร และแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ผมเห็นความเปลี่ยนแปลงของโรงเรียนนี้มาอย่างยาวนานนะครับ ก็ขอชื่นชมในสิ่งที่โรงเรียน ได้คิดได้ทำได้มองเห็นคุณค่า ที่จะทำให้นักเรียนของเรา มีคุณลักษณะที่ดีตามที่ท่านประธานบริหาร ท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุภชัยศรีมาลาได้นำเรียนพวกเรา เด็กที่อยู่โรงเรียนแห่งนี้จะเป็นคนดี เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ และเป็นคนที่อยู่ในสังคมอย่างมีความสุข และสามารถอยู่ในสังคมยุคใหม่ได้ ผมเชื่อว่าวันนี้พวกเราเห็นพ้องต้องกันว่า สิ่งที่คุณแม่ประดับได้เล็งเห็นความสำคัญของการจัดการศึกษา จึงกำหนดพิธีนมัสการถวาย มอบถวายอาคารคุณแม่ประดับโกมุทอนุสรณ์หนึ่งร้อยยี่สิบปีของโรงเรียนผดุงราษฎร์ ในฐานะที่ผมเป็นส่วนหนึ่งที่ได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนผดุงราษฎร์ในฐานะผู้แทนกระทรวงศึกษาธิการ และผู้แทนของสช ก็ขอขอบคุณเป็นคุณแม่ประดับโกมุทเป็นอย่างสูงขอบคุณมากครับ
ในนามของโรงเรียนผดุงราษฎร์ ผมขอขอบคุณพระเจ้าและขอขอบคุณท่านที่มีส่วนในการถวายเงิน ผู้ที่มีส่วนในการดำเนินการก่อสร้างและผู้มาร่วมในพิธีในวันนี้ อันดับแรกต้องขอขอบคุณคุณแม่ประดับโกมุทศิษย์เก่าโรงเรียนผดุงนารีและครอบครัวที่ได้ถวายเงินจำนวน สามล้านสองแสนบาทเพื่อเป็นการก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์คุณแม่ประดับโกมุท ขอขอบคุณท่านศึกษาธิการจังหวัดพิษณุโลก ดอกเตอร์ฤชัยสุนาคา ที่กรุณามาเป็นประธานในพิธีมอบถวายอาคารในวันนี้ ขอขอบคุณคณะกรรมการในการดำเนินงานก่อสร้าง คณะกรรมการจัดซื้อจัดจ้าง ประธานกรรมการบริหารโรงเรียน ผู้อำนวยการโรงเรียน ว่าที่ร้อยตรีไมตรีสายกองสุม นางพิริยาสุขจิต นายสิทธิกรวีรคำ ขอบคุณคณะกรรมการบริหารโรงเรียนผดุงราษฎร์ที่คอยชี้แนะให้คำแนะนำตลอดจนพิจารณาต่างๆในเรื่องต่างๆในการก่อสร้างให้เป็นไปตามระเบียบ ขอบคุณผู้บริหารโรงเรียนเอกชนจังหวัดพิษณุโลกที่ให้เกียรติมาในงานนี้ทุกท่าน ขอบคุณ ขอบคุณนักเรียนทุกคน ผู้ปกครองทุกคนที่มาร่วมงานในเช้าวันนี้ และขอขอบคุณคณะกรรมการจัดพิธีและมีส่วนร่วมในพิธีในวันนี้ทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านให้ได้รับความสุขและสันติสุขตลอดไป ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ทุกท่านนะคะ ค่ะ ค่ะขอบคุณทางโรงเรียนพนมราชเป็นอย่างสูง ที่ได้ให้เกียรติฉันมาทำพิธีในวันนี้ อ่า คือวันนี้ก็เป็นวันซ้อมสำหรับโรงเรียนพดุงราษฎร์ที่จะเปิดสนามอันนี้นะคะ คือแดนจะขอกล่าวสักนิดหนึ่งก่อนที่แดนจะได้มาทำงานอันนี้เผอิญคุณสุทธิชัยหยุ่นมาสัมภาษณ์แดนเกี่ยวกับเรื่องแดนกับตลาดและเกี่ยวกับเรื่องอายุสมัยนั้นเก้าสิบปีคุณป้าใช้ชีวิตยังไงเราก็เลยเกิดประกายขึ้นมาว่าถ้าเผื่อว่าเราได้พ่อแม่ที่เลี้ยงเราไม่ดีนะคะคือหมายความอบรมอะไรเราไม่ดีแล้วก็ทางโรงเรียนเด็กๆก็ได้อบรมสั่งสอนเรามาตลอดนะคะอันนี้ค่ะเลยทำให้ฉันคิดว่าการที่เราได้รับการอบรมจากพ่อแม่ที่ดีแล้วก็การที่เราได้มาอยู่กับโรงเรียนที่ให้คำแนะนำสั่งสอนเราก็คงไม่เป็นคนที่คิดดีทำดีอะไรมาตลอดอย่างนี้อันนี้แหละค่ะเป็นประกายซึ่งทำให้ฉันคิดว่าแดนควรจะมาขอบคุณนะโรงเรียนพดุงนารีก็ได้กลายเป็นสถานที่ของกรมทหารไปแล้วนะคะเราก็เลยมานึกถึงพดุงราษฎร์ซึ่งสมัยนั้นทางโรงเรียนพดุงนารียุบก็ให้เราเนี่ยมาเรียนกับที่นี่แต่เผอิญการเดินทางไม่สะดวกแดนก็เลยต้องไปเรียนโรงเรียนเฉลิมพลแต่ก็ยังระลึกถึงค่ะเพราะว่าแดนได้ส่งลูกเข้าเรียนโรงเรียนวัฒนาแทนนะคะแทนตัวแดนแล้วก็เลยยังนึกถึงอยู่ตลอดว่าสมัยเด็กๆเราวิ่งเล่นเรามีต้นหว้าเราเก็บลูกหว้ากินที่หน้าโรงเรียนพดุงนารีนะคะมีอะไรประทับใจหลายอย่างรวมทั้งงานโคก็ไปที่โรงเรียนพดุงนารีแดนจำได้แดนถ่ายรูปกับ กับท่านที่โรงเรียนผดุงนารี และเสร็จแล้วก็ ตอนที่ลูกสาวแดนอยู่ วัฒนานะก็ยังมีอาจารย์คนหนึ่งที่นี่ที่นะรู้จักลูกสาวแดนเนี่ยฮะมันก็เลย จุดประกายขึ้นมาว่าเอ๊ะเราก็ควรจะ ไปทนุบำรุง ให้การขอบคุณ จาก สิ่งที่เราได้รับมาเพราะว่าพอแดนทำอะไร ก็ประสบความสำเร็จหมดนะฮะก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณค่ะโรงเรียนผดุงราษฎร์แล้วก็ทางศาสนา ที่ให้การต้อนรับเลี้ยงเป็นอย่างดี ก็ไม่มีอะไรที่จะ ขอบคุณได้มากกว่านี้นอกจากระลึกอยู่เสมอว่าเราคงจะไม่ทิ้งกันนะคะถ้าแดนยังมีชีวิตอยู่เพราะว่านี่ก็ปีนี้เก้าสิบเอ็ดแล้วค่ะนะคะตอนเก้าสิบ ท่านวอก็ได้ทำแต่ยิดให้ที่เชียงรายแดนก็ไปมาแล้วเมื่อสองวันท่านก็ยัง มาเยี่ยมอยู่แล้วก็แดนก็ได้ เลี้ยงอาหารท่านอันนี้สำหรับ คณะกรรมการที่นี่นะคะถ้าไปกรุงเทพเชิญพบกันนะคะด้วยความยินดีค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่าน
อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างล้างมือบ่อยๆและงดเว้นการสัมผัสเท่านี้คุณผู้ชมก็จะปลอดภัยห่างไกลจากไวรัสโควิด สิบเก้า แล้วล่ะค่ะส่วนคุณผู้ชมท่านใดที่ผ่านมายังถนนจรัญสนิทวงศ์ก็อย่าลืมแวะมาที่ตลาดบางขุนศรีแขวงบางขุนศรีเขตบางกอกน้อยแห่งนี้นะคะที่นี่มีอาหารใหม่สดพร้อมรับประทานไว้คอยบริการคุณผู้ชมตลอดทั้งวันค่ะ สำหรับวันนี้รายการคิดดีแลนด์เวลาหมดลงแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ร้อยแปดพันเก้าเราคิดไป คิดหมดทุกเรื่องเปลืองหัวใจ ขอปล่อยทุกอย่างวางเอาไว้ คิดแต่เรื่องหนุกสุขหัวใจ คิดถึงเธอเหลือเกิน ความคิดนี้ดีที่สุด คิดถึงหมดหัวใจ